วิธีการใส่ตรงเนาะค่ะเนาะใส่ตรง ดักกุ้งดักปูหน่อย เบิ่งว่าใส่อยู่หม่องนี้ ไม้หม่องนี้สิได้บ่คืออยู่ป่าผือบ่ น้ำก็เริ่ม ถ้ามันล่มมันก็เริ่มสิลดไปเรื่อยๆเนาะ อันเนาะน้องหมองนี่สิเป็นสาเนาะสิเป็นสาอยู่หมองพูนหมองที่เล็กๆจักหน่อยสิเป็นสา เลิกประมาณจักเมตร3 เมตร สาเลิกประมาณ3 เมตรจะอันอยู่ตรงกลางๆพุ่นเนาะ ตรงระดับกลาง3 เมตรสี่อันถ้าสูบอันเวลาสูบกินปลากันช่วงแรงๆเนาะค่ะเนาะช่วงอัน เดือน 5ช่วงอันสงกรานต์พอดีนั่นแหละ มีวิธีการเพิ่นอันใส่ตรงเนาะค่ะเนาะใส่ตรงไว้ เสื้อเพิ่นก็ใส่อยู่ ป่าผือเนาะค่ะเนาะเพิ่นย้ายขึ้นไม้เพิ่นย้ายขึ้นมาเทิงๆเนาะค่ะเนาะ เพิ่นย้ายขึ้นมาข้างบน ย้ายขึ้นมาอันหัวเถียงร่องเบิงว่าสั่นสาหัวเถียงร่องเบิง นี่จังมาเบิงน้ำมืออื่นว่าเฮาสิได้ซ้ำอันมือนี้บ่ วิธีการใส่ตรงใส่ ทำมาหากินวิธีอัน แบบบ้านเฮาเนาะแห่แพร่สิลอยไปแล้วพอเฮา ใส่ตรงใส่อันใส่แพร่คนอื่นใส่แพร่เนาะอัน แถวอื่นก็สิว่าใส่ตรงนั่นแหละ อันเวลาตอนนี้เนาะเขาเนาะ5 โมงพอดี แดดกำลังอ่อนๆแดดลมตก ขอบคุณมากๆนะคะที่มาเยี่ยมชมให้กำลังใจ ช่องแม่วาสนา ชาแนลขอบคุณมากมายค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาให้กำลังใจกัน การหาอยู่หากิน วิธีแบบบ้านๆเฮาเนาะ ตะกี้ก็หาสอนเอานั่นล่ะค่ะ เอาว่าวิ่งมาหาสอนเอาจังซี่เนาะ หิมน้ำจังซี่เนาะ สิมีแหนเนาะ สิมีแหนเนาะ จังซี่ ลงไปสิมีแหนจังซี่ สอนเอา โอ้โห ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอาบน้ำบ่ได้เด้ หนาวๆ โอ้โห เล่น โอ้โห ข้าวเหนียวเล่นเลอะเลอะ โอ้ ใส่ไปเครื่อง ใส่ไปเกือบสุดแล้วเนาะค่ะเนาะ เกือบมันสุดพู้น ถุนสุดป่าพุ้นล่ะ แต่ว่าปลาก็บ่อนจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บดีดี